นี่คือโลก โลกเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาล ในปัจจุบันโลกมีประชากรมากกว่า เจ็ดพัน ล้านคน และนี่คือดาวหางพรีเคอร์เซอร์ ดาวหางพรีเคอร์เซอร์เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว แปดหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีขนาดเท่ากับสนามฟุตบอลต่อกันถึง สาม สนาม และมันกำลังมุ่งหน้าไปยังโลก เฮ้ย วันนี้อากาศร้อนจริงๆ มาใช้แอร์ฟรีที่ศูนย์วิจัยไปก่อนแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้ว ทำงานด้วยเลยแล้วกัน ไหนมีงานอะไรให้ทำมั้งเนี่ย เอ๊ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮะ นี่มัน แบบนี้ต้องรีบโทรติดต่อศาสตราจารย์แล้ว ด็อกเตอร์ครับ ผมมีบางอย่างที่ต้องให้คุณดู คุณช่วยมาที่ศูนย์วิจัยตอนนี้ได้ไหม
ไหนลองอธิบายมาซิว่าทำไมฉันต้องมาที่นี่ในวันหยุด
ด็อกเตอร์ลองดูนี่สิครับ นี่คือภาพถ่ายจากสถานีอวกาศ ภาพนี้ถ่ายเมื่อสองสัปดาห์ก่อน ส่วนภาพนี้เมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว
ส่งให้นาซ่าเช็ควงโคจร และตรวจสอบให้แน่ใจว่าเรามีเวลาเหลือเท่าไหร่
เอ่อผมได้ข้อมูลที่คุณส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ จากการตรวจสอบของเราเนี่ยเรามีเวลาเหลืออีกห้าเดือนก่อนที่มันจะพุ่งมาถึงโลก
หลังจากโลกได้รับรู้การมาของภัยพิบัติครั้งนี้ ทำให้ทุกความขัดแย้งบนโลกได้ยุติลงในชั่วข้ามคืน และได้เกิดองค์กรพิทักษ์โลกภายใต้ความร่วมมือกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลก นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้น มนุษยชาติจะข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้หรือไม่